ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเงี่ยพระกรรณฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขออย่าซ่อนพระองค์เสียจากคำวิงวอนของข้าพระองค์ขอทรงสดับและขอทรงตอบข้าพระองค์ข้าพระองค์ยอมแพ้ความทุกข์ยากลำบากแล้วข้าพระองค์บ้าไปเพราะเสียงของศัตรูเพราะการบีบบังคับของคนอธรรมเหตุว่าเขานำความทุกข์ยากลำบากมาให้ข้าพระองค์และเขาบ่มความเกลียดชังข้าพระองค์โดยความโกรธจิตใจของข้าพระองค์ระทมอยู่ในข้าพระองค์ความสยดสยองของมัจจุราชตกอยู่เหนือข้าพระองค์ความกลัวและความสะทกสะท้านมาเหนือข้าพระองค์ความหวาดเสียวท่วมข้าพระองค์และข้าพระองค์ว่าโอ้ข้าอยากมีปีกอย่างนกพิราบจะได้บินหนีไปและอยู่สงบ ข้าจะได้พเนจรไปไกลข้าจะได้พักอยู่ในถิ่นทุรกันดารข้าจะได้รีบไปหาที่กำบังจากลมดุเดือดและพายุข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงทำลายเสียและให้ภาษาของเขายุ่งเหยิงไปเพราะข้าพระองค์เห็นความทารุณและการโกลาหลที่ในนครเขาเดินบนกำแพงรอบนครอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืนและความบาปผิดกับความทุกข์ยากลำบากอยู่ภายในนคร การทำลายมีอยู่ท่ามกลางเธอการบีบบังคับและการฉ้อโกงไม่พรากไปจากตลาดของเธอมิใช่ศัตรูผู้เยาะเย้ยข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะได้ทนได้มิใช่ผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้าผู้พองตัวใส่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะได้หลบเขาได้แต่เป็นท่านเสมอบ่าเสมอไหล่กับข้าพเจ้าเป็นเกลอของข้าพเจ้าเป็นมิตรรู้จักมักคุ้นกับข้าพเจ้าเราเคยสนทนาปราศัยกันอย่างชื่นใจและเราดำเนินในพระนิเวศของพระเจ้าฉันมิตรสนิทขอมัจจุราชมาหาเขาเหล่านั้นให้เขาลงไปยังแดนผู้ตายทั้งเป็นเพราะความโหดร้ายอยู่ในบ้านของเขาและอยู่ในใจของเขาฝ่ายข้าพเจ้าร้องทูลพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นและเวลาเที่ยงข้าพเจ้าร้องทุกข์และคร่ำครวญและพระองค์จะทรงฟังเสียงของข้าพเจ้าพระองค์จะทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของข้าพเจ้าให้ปลอดภัยจากสงครามที่ข้าพเจ้าต่อสู้อยู่เพราะคนเป็นอันมากตั้งแถวสู้ข้าพเจ้าพระเจ้าจะทรงสดับฟังและลดเขาลงคือพระองค์ผู้ประทับบนบัลลังก์ตั้งแต่โบราณกาลเพราะเขาไม่เปลี่ยนและไม่ยำเกรงพระเจ้าเกลอของข้าพเจ้ายื่นมือของเขาออกต่อสู้เพื่อนของเขาเขาฝ่าฝืนพันธสัญญาของเขาคำพูดของเขาเรียบลื่นยิ่งกว่าเนยแต่สงครามอยู่ภายในใจของเขาถ้อยคำของเขาอ่อนนุ่มยิ่งกว่าน้ำมันแต่ทว่าเป็นดาบที่ชักออกมาแล้วจงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้าและพระ พระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลยข้าแต่พระเจ้าแต่พระองค์จะทรงเหวี่ยงเขาลงสู่ปากแดนพินาศคนที่ทำให้โลหิตตกและคนทรยศจะมีชีวิตอยู่ไม่ถึงครึ่งจำนวนเวลาของเขาแต่ข้าพระองค์จะวางใจในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรในวันนี้ที่เราจะศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าในหัวข้อสดุดีของดาวิดพระองค์เจ้าข้าเราจะเรียนรู้จากชีวิตของดาวิดที่เขาได้กลั่นกรองถ้อยคำสดุดีออกมา เพื่อสรรเสริญนมัสการพระองค์และ รำลึกถึง เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเขาที่พระองค์ได้ทรงกอบกู้ข้าแต่พระเจ้าขอให้บทเรียนในชีวิตของเขาจะเป็นประโยชน์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะนำไปใช้ให้ก่อให้เปิดประโยชน์กับชีวิตของข้าพระองค์พัฒนาจิตวิญญาณของข้าพระองค์ให้เข้มแข็งและช่วยเหลือข้าพระองค์ที่จะ สามารถเอาชนะหรือหลบพ้นต่อการทดลองที่ตั้งค่ายเข้ามาสู้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์พิทักษ์รักษาและทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายในช่วงเวลานี้ด้วยข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการศึกษาพระธรรมสดุดีของดาวิดนะคะในวันนี้นะคะเรามาถึงสดุดีบทที่55นะคะซึ่งเป็นพระธรรมของพระเจ้าที่ได้หนุนจิตชูใจเราแล้วก็มีถ้อยคำที่ประเล้าประโลมใจเรานะคะในวันนี้เราจะไปต่อนะคะแล้วก็ศึกษาดูว่าเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นในชีวิตของดาวิดและเขาตอบสนองโดยเขายึดในพระเจ้าอย่างไรนะคะในบริบทของสดุดีบทที่55เนี่ยพระธรรมตอนนี้เป็นเรื่องราวที่ดาวิดเนี่ยได้บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่เขาอยู่ในเยรูซาเล็มแล้วก็ได้รู้ข่าวว่าอับซาโลมลูกชายเนี่ยได้ก่อการกบฏขึ้น อีกทั้งดาวิดเองก็ยังทราบนะคะว่าเพื่อนที่ไว้ใจหรือว่าที่ปรึกษาคนสำคัญของเขาเนี่ยก็ได้ไปเข้าร่วมกับอับซาโลมซึ่งที่ปรึกษานั้นเราก็ได้เรียนมาแล้วนะคะคืออาหิโธเฟลนะคะทำให้ดาวิดรู้ทันทีเลยว่าสถานการณ์หรือว่าเรื่องราวที่เขากำลังประสบพบเจออยู่เนี่ยไม่ได้ง่ายนะคะดังนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องตั้งหลัก เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์และหลีกเลี่ยงการปะทะกับลูกชายของตนเองโดยที่เขาเองเนี่ยนะคะมีใจปรารถนาที่อยากจะให้สถานการณ์เนี่ยคลี่คลายไปในทางที่ดีเราเห็นว่าดาวิดเนี่ยเขาไม่ได้มีความปรารถนาที่จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยต้องวุ่นวายหรือว่าตกอยู่ภายใต้สงครามกันช่วงชิงราชบัลลังก์ใช่ไหมคะและดาวิดเองก็คงได้ทำการประเมินด้วยตนเองแล้วเห็นว่าเวลานี้ กำลังคนฝ่ายอับซาโลมลูกชายเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมากกว่าฝ่ายของเขาการที่จะต่อสู้นะคะแย่งชิงราชบัลลังก์ในเวลานี้ก็ไม่ อาจจะคาดการณ์ได้ว่าดาวิดเองเนี่ยจะชนะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนต่อราชบัลลังก์และก็ต่อกรุงเยรูซาเล็มซึ่งเป็นนครของพระเจ้าใช่ไหมคะดาวิดก็ตัดสินใจที่จะ หนีออกจากกรุงเยรูซาเล็มเพื่อไปตั้งหลักเพื่อไป คิดหาหนทางแก้ไขในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้เราดูในเนื้อหานะคะในข้อที่1ถึงที่8เนี่ยดาวิดได้ระบายความว้าวุ่นในใจของเขานะคะสถานการณ์ของดาวิดเนี่ยไม่ใช่เป็นสถานการณ์ที่แก้ไขได้ง่ายๆนะคะสงครามครั้งนี้เป็นสงครามที่เขาต้องต่อสู้กับเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเองพูดง่ายๆอย่างนั้นนะคะดังนั้นเมื่อเราต้องต่อสู้กับลูกของเราเนี่ยมันก็สร้างความเจ็บปวดในใจเมื่อลูกที่เราเลี้ยงดูอยู่ในอกเนี่ยต้องการที่จะเอาชีวิตของเราใช่ไหมคะและเหนืออื่นใดคนที่เราไว้วางใจมากที่เรารักมากนะคะเพื่อนที่เคยไว้วางใจเคยเล่าเรื่องราวต่างๆเคยปรึกษา กลับมาทรยศหักหลังซึ่งเป็นเวลาเดียวกันด้วยใช่ไหมคะมันก็ก่อให้เกิดเขาเรียกว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตของดาวิดมันมีความกลัวมีความรู้สึกโศกเศร้าที่ครอบงำหัวใจของเขามัน ง่ายกว่าเวลาที่เราเจอสถานการณ์ต่างๆที่เราต้องต่อสู้ใช่ไหมคะสำหรับดาวิดถ้า ศึกครั้งนี้เป็นการทำสงครามกับคนต่างชาติใช่ไหมคะหรือว่ากับซาอูลเจ้านายของเขาเขาก็คงจะตัดสินใจหรือว่าทำอะไรได้ง่ายกว่าแต่ศึกครั้งนี้กลายเป็นศึกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็มันก่อให้เกิดความเจ็บปวดเพราะว่ามันเป็นศึกที่เกิดขึ้นใน ระหว่างเลือดเนื้อเชื้อไขหรือว่าเกิดขึ้นระหว่างพ่อกับลูกนั่นเองดาวิดกล่าวว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเจอกับเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าถ้าเขามีปีกเนี่ยเขาก็จะบินหนีไปอยู่ไกลๆเลยไม่ต้องมาพบไม่ต้องมาเจอกับผู้คนกับสถานการณ์เหล่านี้ซึ่งมันทำให้เขาท้อใจรู้สึกเหนื่อยล้านะคะที่ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์เช่นนี้ สถานการณ์บางอย่างในชีวิตของ ดาวิดทำให้เราเนี่ย เห็นว่า เวลาที่คนเราตกลงไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีความยุ่งยากลำบากและมีความซับซ้อนอย่างยิ่งบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานทั้งด้านความคิดพลังงานทางด้านร่างกายและการที่จะยืนหยัดอดทนที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ให้ได้เพราะถ้าเราไม่สามารถจะทำเหล่านี้ได้เราก็จะกลายเป็นคนที่หมดเรี่ยวแรงแล้วก็บางครั้งก็จะก่อให้เกิดความท้อถอยหรือความหวาดกลัวที่ครอบงำจิตใจจนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ดาวิดก็กล่าวถึงช่วงเวลาที่เขาเองเนี่ยถูกศัตรูคุกคามและศัตรูนี้ก็ทราบกันดีว่าเป็นลูกชายและก็เพื่อนรักของตนเองเป็นที่ปรึกษาของเขานะคะและดาวิดเองก็รับรู้ถึงความโกรธของคนเหล่านั้นและรู้ว่าคนเหล่านั้นหมายที่จะ ไม่ใช่แค่จับกุมดาวิดนะคะแต่หมายเอาชีวิตของเขาดังนั้นดาวิดจึงต้องหนีจากความทุกข์ที่เขาเผชิญอยู่เขาไม่ได้หนีแค่จากอับซาโลมหนีออกไปจากเยรูซาเล็มแต่ใจของเขาเองอยากจะหนีออกจากสถานการณ์หรือว่าออกจากเรื่องราวเหล่านี้ หลายครั้งในชีวิตของเราก็เป็นอย่างนั้นนะคะเมื่อเราเจอวิกฤตบางอย่างเราเจอสถานการณ์บางอย่างเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราไม่อยากจะพบไม่อยากจะเจอสถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะหนีไปไกลๆเราอยากจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยากไปเริ่มต้นใหม่ที่ไหนสักแห่งใช่ไหมคะบางครั้งความรู้สึกเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นกับคนของพระเจ้าได้เช่นเดียวกัน ดาวิดเนี่ยแม้เขาจะเป็นนักรบที่เจนศึกเขาเคยรบกับกองทัพที่มีทหารมากกว่าฝ่ายของเขาแล้วก็ชนะมาหลายต่อหลายครั้งดังนั้นจึงเห็นว่าโดยพื้นฐานทางชีวิตของดาวิดเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้หวาดกลัวอะไรง่ายๆใช่ไหมคะแต่เพราะว่าดาวิดเองเนี่ยตระหนักว่าสถานการณ์หรือว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ ก่อให้เกิดเรื่องวุ่นวายการแย่งชิงราชบัลลังก์ครั้งนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันเกิดขึ้นมาจากเขานาธานเนี่ยผู้รับใช้ของพระเจ้าเคยกล่าวพยากรณ์ไว้ว่าเพราะบาปที่ดาวิดได้กระทำกับนางบัตเชบานะคะแล้วก็ได้ทำต่ออูริไอเนี่ยนะคะ คนที่ไทยเนี่ยก็จะนำความวุ่นวายมาสู่ชีวิตของดาวิดแล้วก็นำมาสู่ครอบครัวของเขาและบาปเนี่ยจะไม่พรากไปจากครัวเรือนของเขาดังนั้นดาวิดรู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่เวลานี้มันไม่ใช่เพราะว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าบางสิ่งบางอย่างแต่มันเป็นผลที่ดาวิดเองต้องเก็บเกี่ยวจากความผิดบาปในอดีตที่เขาทำเหมือนที่พระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวไว้ว่าเราหว่านสิ่งใดเราก็ต้องเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเราจะเก็บเกี่ยวเร็วหรือเก็บเกี่ยวช้าถ้าเราหว่านความชอบธรรมเราก็เก็บเกี่ยวความชอบธรรมแต่ถ้าเราหว่านความบาปความเกลียดชังเราก็จะเก็บเกี่ยวความบาปหรือความเกลียดชังกลับมานะคะ ดาวิดเนี่ย ถ้าเราพิจารณาชีวิตของเขาจริงๆในสถานการณ์ที่ตั้งแต่อดีตที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาว่าทำไมอับซาโลมถึงกบฏและก็ปรารถนาที่อยากจะทำร้ายดาวิดเนี่ย หากพิจารณาจริงๆมันไม่ใช่เพียงแค่บาปของดาวิดที่ทำกับบัตเชบาแต่มันเกิดขึ้นเพราะว่าดาวิดเองเนี่ยเมื่อเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นเขาไม่จัดการหรือไม่ทำอะไรเลยอับซาโลมเนี่ยเดิมทีเนี่ยเขารักพ่อของเขานะคะแต่ว่าเขาเปลี่ยนจากความรักกลายเป็นความเกลียดชังเป็นความเจ็บแค้นใจที่เมื่อเกิดบางสิ่งบางอย่างคือสถานการณ์ที่ พี่ชายของเขานะคะอัมโนนเนี่ยได้ข่มขืนน้องสาวแท้ๆของอับซาโลมแล้วดาวิดเองกลับละเลยไม่จัดการลงโทษอัมโนนหรือว่าทำการแก้ไขให้น้องสาวของเขาเนี่ยได้รับการกอบกู้เกียรติใช่ไหมคะ อับซาโลมก็เลยจัดการปัญหาด้วยกำลังของตนเองและเมื่อเกิดปัญหาขึ้นคือเขาฆ่าพี่ชายเนี่ยเขาก็หวาดกลัวก็หนีไป และท้ายที่สุดพ่อก็ไปตามเขากลับมาใช่ไหมคะแต่การที่ตามกลับมาเนี่ยดาวิดก็ไม่ได้ปฏิบัติตนเป็นพ่อที่ดีโดยการพูดคุยให้อภัยหรือกล่าวตักเตือนลูกชายแต่ดาวิดเนี่ยปฏิเสธที่จะไม่ยอมพบหน้าของอับซาโลมเป็นเวลานานนะคะทำให้อับซาโลมตระหนักว่าแท้ที่จริงแล้วดาวิดเนี่ยก็รู้สึกเกลียดชังหรือว่าอาจจะมีรากขมขื่นในใจกับเขาด้วยไม่ได้แสดงความเมตตาหรือความรักไม่ยอมพูดคุยไม่ยอมให้พบอับซาโลมเนี่ยคงมีความขมขื่นใจ มากๆนะคะเขาจึงคิดที่จะทำเรื่องร้ายๆขึ้นมาดาวิดเมื่อเจอกับสถานการณ์เช่นนี้เขาเองไม่ได้โทษพระเจ้าไม่ได้โทษบัตเชบาหรือไม่ได้โทษอับซาโลมเป็นไปได้ว่าเขาเองตระหนักว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากบาปในชีวิตของเขาดังนั้นอยากจะหนุนใจและก็เตือนเรานะคะในวันนี้ว่าเราเองต้องตระหนักเสมอว่าความบาปเนี่ยอย่าไปเกี่ยวข้องกับมันดีที่สุดนะคะถึงแม้ว่าพระเจ้าจะมีหนทางที่จะชำระหรือว่ายกโทษบาปให้กับมนุษย์และก็ทรงโปรดให้เรามีกำลังที่จะลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าบาปมักจะมีผลพวงตามมาเสมอเราอย่าไปล้อเล่นเพราะบาปมักจะก่อให้เกิดผลร้ายในชีวิตหรือว่าในอนาคต ของเราได้ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เมื่อเจอการทดลองให้กระทำบาปให้เราปฏิเสธให้เราหลีกเลี่ยงและให้เราต่อสู้และไม่ตกลงไปในความบาปจะเป็นการดีที่สุดนะคะในข้อที่9ถึงข้อที่21เนี่ยดาวิดก็ได้อธิษฐานขอให้พระเจ้าเนี่ยได้ทำลายแผนงานของอับซาโลมและก็ที่ปรึกษาของเขาให้ล้มเหลวไปนะคะดาวิดได้อธิษฐานขอพระเจ้าเนี่ยได้ยับยั้งแผนงานของอับซาโลมหรือว่าแผนงานของอาหิโธเฟลนะคะการมีเพื่อนแบบอาหิโธเฟลเนี่ย อันตรายมากๆเลยมันไม่ง่ายในการที่เราจะต่อสู้กับคนอธรรมที่มีสติปัญญานะคะ ในโลกใบนี้เนี่ยมีคนชั่วร้ายหลายคนที่มีสติปัญญาแล้วก็ประดิษฐ์คิดค้นกลวิธีหรือหนทางที่จะทำบาปมากมายการที่จะต่อสู้กับคนเหล่านี้เราต้องพึ่งพาในพระเจ้าเราต้องร้องขอการอารักขาและการปกป้องที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าถ้าเราสู้โดยสติปัญญาบางครั้งเราก็จะสู้เขาไม่ได้เหมือนกับดาวิดเองนะคะโดยกำลังหรือสติปัญญาของดาวิดเนี่ยไม่สามารถสู้กับอาหิโธเฟลได้เลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมากนะคะแต่ว่าในเหตุการณ์เหล่านี้เมื่อดาวิดเนี่ยอธิษฐาน พระเจ้าก็ทรงปกป้องเขาแล้วก็ทรงล้มแผนงานของอาหิโธเฟลโดยให้คำปรึกษาของอาหิโธเฟลเนี่ยล้มเหลวดลใจให้อับซาโลมเนี่ย เชื่อคำปรึกษาของฮูชัยแทนที่จะเชื่อคำปรึกษาของ อาหิโธเฟลใช่ไหมคะและในที่สุดแผนการของฮูชัยก็สำเร็จและดาวิดก็รอดปลอดภัยนะคะและท้ายที่สุดเนี่ยเราก็พบว่า กระบวนการการทำบาปของอับซาโลมเนี่ยก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะในการที่เขาจะแย่งชิงราชบัลลังก์สุดท้ายแล้วดาวิดก็เสียใจอย่างมากนะคะเมื่อเขาต้องสูญเสียลูกชายไปอีกคนหนึ่งนะคะในข้อที่ 22 เนี่ยดาวิดก็ได้เขียนหนุนใจตนเองแล้วก็ผู้เชื่อนะคะว่าเมื่อเรายืนหยัดในทางของพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเหลือเราและคนอธรรมเนี่ย ถ้าเราพิจารณานะคะเขาจะมีเวลาไม่เหลือครึ่งเวลาของเขาคืออับซาโลมเนี่ยถ้าเราดูนะคะเขาปกครองไม่นานเขาก็ตายนะเขาขึ้นครองราชย์ไม่นานเขาก็เสียชีวิตเลยนะคะเขาเสียชีวิตในสงครามและส่วนอาหิโธเฟลที่ปรึกษาก็ตายโดยที่เขาเนี่ยไปผูกคอตายที่บ้านหลังจากที่เขารู้สึกพ่ายแพ้และอับอายต่อคำปรึกษาที่พ่ายแพ้ต่อฮูชัยนะใช่ไหมคะด้วยวัยประมาณ50กว่าๆเขาก็ตัดสินใจที่จะปลิดชีพตนเองสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะไม่เกิดขึ้นเลยดาวิดจะไม่ประสบผลสำเร็จในสงครามครั้งนี้ถ้าหากอับซาโลมเนี่ยเชื่ออาหิโธเฟลเขาจะไม่จบลงเช่นนี้แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยทรงอยู่เหนือสถานการณ์พระเจ้าทรงดลใจให้เขาเชื่อหูชัยซึ่งเป็นคนของดาวิดทุกอย่างเลยพังนะคะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นคำพยานที่ดีว่าพระเจ้าเนี่ยฟังคำอธิษฐานของผู้ถ่อมใจผู้ชอบธรรมเสมอแทนที่เราจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตนเองพยายามที่จะจัดการปัญหาต่างๆด้วยกำลังความสามารถของเราแต่เราสามารถที่จะหยุดพักผ่อนคลายและก็ไว้วางใจในพระเจ้าด้วยการที่เราอธิษฐานและมอบภาระที่เราเผชิญอยู่เนี่ยให้กับพระเจ้านะคะขอพระเจ้าช่วยเราในพระวจนะคำของพระเจ้าในสดุดีบทที่ 55 นะคะซึ่งเป็นคำอธิษฐานที่ดาวิดได้อธิษฐานขอพระเจ้าทรงยับยั้งให้แผนการของคนอธรรมเนี่ย พินาศหรือว่าล้มเหลวไปและพระเจ้าก็ทรงตอบคำอธิษฐานแต่การตอบคำอธิษฐานนี้ก็นำความโศกเศร้ามาถึงดาวิดด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาสูญเสียลูกชายไปอีกคนคือเขาสูญเสียอับซาโลมในสงครามแห่งการแย่งชิงราชบัลลังก์ แล้วขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทุกคนนะคะในการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสดุดีของดาวิดในตอนต่อไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ